ลาบตำถั่ว ย่าง ต้ม แซ่บเลย ไหนเป็นไงข้าวเหนียวเป็นไงบ้าง เนี่ย
สวัสดีค่ะ ไปอันนั้นพี่น้อง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปเบิ่ง จุดชมวิว
สวัสดี FC วันนี้พาไนท์มาเที่ยวอีกแล้ว อีกรอบหนึ่งนะครับ
อันนี้คืออะไรวะ
เขาบอกเอาเด้อเขาบอกเอาเด้อ
โกโก้หวานมัน โกโก้หวานมันน้องไนท์บอกแล้วว่าน้องไนท์ชอบกินชาเย็น ไปไหนก็ ชาเย็น แต่ว่า
ใช้แต่ละแบบใช้แบบนี้
เดี๋ยว
อันนี้พามาดูจุดสูงสุด
เอาด้วยนะ
ของพัทยา
เดี๋ยวดูแว่นชื่อ ดูดินี่ไงเรื่อง
ไหน ตา
เอาแว่นข้างใน
มันไม่
ข้างใน
ฮะ
ไปเห็นว่าข้างในมีอีก แว่นตามีอีก
ก็มาจุดชมวิว
อินเดีย
นี่แต่ต่างกัน อันนี้ยังเกาหลีบอก
เขาบอกเลยที่ล่ะ
อ้าว คิดว่าถ่ายรูปเนาะ
<laughs>
มันจุดชมวิวพี่น้องขึ้นมาเทิงนี้ เห็นเมืองพัทยา งามอีหลี มันมีสะพานยางตั้ง
เป็นไงครับ จะซูมมาให้ดูนะพี่น้อง ยังไง โอ้
เดิน
นี่ร้านอาหาร
สวยงามพระราม8
จุดสูงสุดของพัทยาโอ้ย นะ หนาวนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสทร5 พัทยา
เป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ
ปราสาท
ตัดจะปรับ
ชินาลี
อันนี้คือ
ต้องหยอดเหรียญหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องหยอดเหรียญหรือเปล่าวะ มองไม่เห็นนะ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเลย
อันนี้ นี่เด้ กดปุ่มเพื่อโฟกัส นี่ไงเขามีปุ่มให้กดนี่
ต้องหยอดเหรียญ
แล้วก็จะส่อง
ดูอะไรกล้องเราก็มี
อ๋อหยอดเหรียญ10 บาท
นี่คืออะไรเนี่ย
ส่องก็ไม่เป็น ก็ต้องหยอดเหรียญไม่หยอดเหรียญเขาก็มองไม่เห็นเลย เพราะว่ามันไม่เปิดกล้อง
พี่ดา พระอะไรเนี่ยกริยา กากะยิลาเจ จะทำสิ่งใดควรทำจริงนะ คำมาสกอยพอนะ
ก็จะขอพร
เพิ่งกลับมาบ่ายนะครับเป็น น่าจะเป็น รูปปั้น ยังไง
พระองค์เจ้า กรมหลวงชุมพรนี่
อามาคือบ่ไหวเพิ่นเนี่ยเขาก็ได้คือบ่ไหวเพิ่นเนี่ยคือเขา
กรมหลวงชุมพร
เอากินได้
พระเจ้าก็มาขอพรเนาะมากราบไหว้อยู่เทิงนี่แหละเมืองพัทยา
ตรงนี้เย็นดีเว้ย อันนี้เย็นดีนะ ฮัลโหล <laughs> ขึ้นบ้างบนจะเห็นจุดสูงสุดเลยพี่น้อง เห็นไปเลยทั้งครับ อู้เมืองพัทยาก็กว้างนะฮะ
เป็นตึกร้าง
แหลมไม่ไฮ แหลมไม่ไฮ เกาะล้านเลย
ตึกอะไร
ไหน เกาะล้าน
ไหน
พี่ว่าจะมาแต่เช้าพี่จะพาไปเกาะล้านซะหน่อย
นู่นน่ะเหรอ
อืม
นี่นะนี่นะ
สวยนะเกาะล้านใช่ เดี๋ยวโอกาสหน้าก่อนโอกาสนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า
เกาะล้านไปนะ
เกาะล้านเกาะล้าน
เกาะล้านนางเรือออกไปบ่
ไม่ได้นั่งเรือไปทำไม
จังหวัด
คนเรา50-60 บาทจักบ่จักกัน
อ๋อ เกาะล้าน50-60 บาทบ่ ทำไมไม่ใส่มา50-60 บาท
<laughs> มืดแล้วค่ำแล้วเอาไว้วันหลัง
50-60 บาทเองนะ
คิดว่าไม่
นั่งเรือ50-60 บาทเองนะ
นี่ไงตึกเนี้ยเขาสร้างผิดแบบ
มี นายว่ามียังตรงเกาะ นายจอมเทียน
นู่น
ฮะ
ข้างหลังเรา
ไม่ใช่ทางนี้หรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ทะเลมีสองฝั่งฝั่งนู้น สวยกว่าไง
อ๋อนี่ว่าเขาเอิ้น กรมในหลวงชุมพร
จาก
ว่าแม่นเลยเพิ่นอะไรดิ เพิ่นทหารอันนี้เพิ่นตีเลย กรมในหลวงชุมพร ดูปันเพิ่นอะไร
นะครับตอนนี้ก็พาไปเที่ยว ทะเลจอมเทียน
ไหนอะไร นี่ไงมันมีหลายอย่าง เอารวมกันได้ใช่ไหม สองรสเอาสองรสเอาอะไรเอาไหนเอาอะไร อันนี้รสอะไรคะสตรอเบอรี่
โค้กนี่แหละ
อันนี้สอง ของค่อยเอา อ๋อนี่กับอันนี้
อันนี้มันลาย
ทำเองวะครับเนี่ย
ไม่ได้ อันนี้เอาอย่าง
ไม่ทำเองหรอก
คนละแก้วเหรอครับ
เอาอย่างเดียวเหรอเอา
ครับอย่างเดียวครับ
ผมไม่เอานะไม่ชอบกิน ไม่เอา กระดาเอากินกระดาก็ได้ นี่ไงน้ำจิ้ม ช้อน
ช้อนกับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ถุงถั่วอะไรแล้วแต่ใส่เอา
นี่ไงช้อนอ่ะเดี๋ยวช้อน
ใส่เขาไม่มีถุงให้ไม่ใช่ แล้วก็ใส่ไงวะ
ไม่ไหวเลย คือไง
ชิป
อ่า
มีช้อนด้วย
ไม่ต้องอยากไปเยอะ
ก็ไปเอาช้อน ชิมดูว่าอร่อยไหม
ไม่ก็29 บาทแล้ว เราซื้อของตั้งแต่นี้ก็ได้
มาชิมดูดิเป็นไง
แม่
มาชิมดูเฉย
มาชิมใช่ไหม
อ๋อ ไปลงเล่นน้ำไป
มาหลากเรือ
ดา
ก็ลงเอารถลงไปหลากเอาเรือ
มาเดินเล่นชายหาดนะครับ มา ฝนลินไปปล่อยแล้ว เขาหลากเรือพี่น้อง <laughs> อันนี้เขาเก็บเรือใช่ไหมเนี่ย เขาเก็บเรือใช่ไหม เรือขึ้น
พี่เกียร์เนี่ยแหละกินน้ำไป30 ที เดี๋ยวเขาก็จะพาตีลังกา
แพงนะ ขึ้นเว้ย เป็นไงล่ะเจอ3คันเข้าไปอ่ะ ยุ่งเลย
หัวหน่วย
ฮะ
หัวหน่วย
หมดว่ะ เรือใหญ่เบ้อเร่อเลย <laughs> ช่วงเย็นบรรยากาศมันก็ดีเนี่ยเนาะ มันก็เป็นตะแลนเด่นนี่แหละ มันไม่ร้อนไง ช่วงเย็นมันก็ไม่ร้อน ถ้าหากไม่มีหมอกไม่มีฝนอ่ะอันนี้นะ หากไม่มีหมอกไม่มีฝนเห็น พระอาทิตย์ตกเลย